แล้วก็จะ ถ้าให้ผมพูดถึงอนาคตก็น่าจะมีการ เปิดค่าย น่าจะมีค่ายหมอลำขึ้นมาอีก2ค่ายนะครับ มีค่ายสอ21แล้วก็มีสอ UF นะครับผม2ค่าย นี่รอเลยนี่การันตีไว้ยังไงก็มีแน่นอนนะครับ แต่ว่าไม่แนะนำให้ทำนะครับ ไม่สนับสนุน เออไปทำแก๊งใหม่ดีกว่าเนอะไม่ต้องปวดหัวแล้วเหี้ยไปทำอีกแก๊งหนึ่งก็ได้เอาจริงอะไปทำอีกแก๊งหนึ่งก็ได้ เนาะ รับแต่เด็กอายุ13 13ถึง15อะไรเงี้ยเนาะ รับแต่เด็กอายุ13ถึง15อะไรแค่นี้พอเหี้ยเอาแต่เด็กๆน่ารักน่ารัก
เต็มละ
เอามาให้แบบ สาวๆเลี้ยง เนาะ เอาแบบเด็กน้อยน่ารักน่ารักมา
วันจันทร์เลยเหรอพี่ เรื่องพรุ่งนี้เลยนะ
334ใครจะส่งเงินแก๊งเลข334
ใช่
500,000ใช่ไหม
ก็ให้แบบหนุ่มๆสาวๆเลี้ยงเด็กน้อยไงเปิดชอบเด็กกันรักเด็กอะไรเงี้ยเราเลี้ยงเด็กดีกว่านะเราปั้นเด็กดีกว่า
ใช่ 500,000
เรียกอะไรพี่โท
334
แจ็ค
ว่า
เจจะเรียกคุยอะไรอะ
ลิกเข้าเนี่ย
รู้ปะ
ไม่เห็นบอกมันจะไปตีบัตรให้ลิกเข้านะตอนที่ผมเดินผ่าน
ถามไม่นี่เลย ถามไอ้วิลลี่อะ
ไอ้วิลลี่เหรอ
เขาคุยวิลลี่อะ
ยืมมือยืมตีนคนอื่นมา
ผมเท่ไหม พี่ พี่แจ็ค ผมเท่ไหมพี่ โอ้งอมไม่คุยด้วย
ไข่มองทักคนอื่นอีกดูได้ไหมคุยกับมึงปะ
อย่าลืมนะ airdrop ตีหนึ่งกักศพด้วยนะ airdrop ตีหนึ่งอ่ะ
วิลลี่อะ
ไม่รู้ว่าโทรหาไปดิขาดอะไรไอ้วิลลี่เหรอ
ไอ้ที่แจ็คบอกว่าวิลลี่คุยกับพวกมันแล้ว
คุยอะไร
ไม่รู้
มันไปไหนแล้ววะ
ไม่ใช่ตามอแล้วเปล่า ไม่น่าคุย
ไม่เคยทำอะไรผิดหรอกครับ แค่ผมไม่อยากพูดก็คือไม่อยากพูดแค่นั้นเลย
วิลลี่ไปคุยมาว่าไงน้อง
เฮ้ยเมื่อกี้กูไปคุยกับ UF มานะ
ว่า
เขาบอกว่าพรุ่งนี้1 ทุ่มนัดทุกแก๊งคุยในเมือง
ไม่ใช่
อ่ะทุกแก๊ง
ฮะ
ทุกแก๊งเลยเหรอ
ทุกแก๊งเหี้ยอะไร
อันนี้มึงคุยคนละเรื่องเดียวกันกับกูป่ะเนี่ยหรือเรื่องไง
อ่ะ เมื่อกี้กูเพิ่งเข้าเมืองมาเขามาคุยกับกู
คุยว่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้1 ทุ่มมีเรื่องใหญ่เดี๋ยวทุกแก๊งในเมืองต้องมาคุยกัน
อ่ะ
ฮะ
แล้วเขาให้เรารอทำไมวะเป็นชั่วโมงอ่ะ
เออเอาเอาเอาเลยเอาเลยเอา
รู้ป่ะเนี่ยเพื่อนรอตั้งแต่4 ทุ่มอ่ะจนถึงตอนเนี้ย
เออ
จนจะเที่ยงคืนแล้วเนี่ย
เออ เออ
เขาบอกเขาจะคุยกับเราไง
พีทปวดหัวป่ะ
พี่
ป่วยก็จะพัก
เขาจะคุยเรื่องอะไรวะเมืองเราจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเหรอ
อ่ะ
มึงก็คุยกับเขามามึงก็ต้องรู้สิ
รู้
เออแล้วมึงก็รู้ก็บอก
ไอ้เหี้ยนี่เขาไป
นี่ไง
เขาเป็นงูสวัสด์
งูไอเขาจะนัดประชุม
วิลลี่ลาบูบูเราน่ารักไหม
ของกูน่ารักกว่าตัวใหญ่กว่ามึงอีก
ยังเอา550เลย
อ้าวแล้ว
หน้าเหมือนมึงเลย
ไม่แต่เขาจะคุยกับแก๊งอื่นแล้วเขาบอกให้เรารอทำไมวะ
บอกไว้550อ่ะ บอกว่าปกติมันขาย600นู่นได้550ถ้าเหมาอ่ะ ว่า
1 ทุ่มนะ ไปประชุมด้วย
อ้าวแล้วพี่แจ็คไม่ใส่สูทเหรอ
ไม่ก็ airdrop งั้นมึงก็ airdrop มึงก็มาเท่าเนี้ยห้ามลานะ
มึงใส่สูทกันทำไมวะอันนี้
เออ
มีอะไรวะ
ไม่รู้โทรสั่ง
ไม่เห็นบอกกูเลยไปใส่สูทกันอ่ะ จะมีเรื่องเหรอ ใส่สูทคือตีนะ เพราะเวลากูใส่สูทแล้วกูจะฆ่าโหดมากเลย
ตอแหละเนาะ
มีเรื่องเหรอมีเรื่องใคร
ก็เห็นตอนจะไปคุยวิดีโอเห็นเขาล้อหลอกไงพี่ผมก็นึกว่าเขาจะเอาเรา
อืม
เพราะว่าปกติมีอะไรเขาจะแบบ ทักคุยปกติตลอดนะพี่ไม่ได้เรียกอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้ล้อหลอกด้วยพี่
มึงจะตีกับเขาเหรอ
ถ้าเขาเอา ก็สู้อะพี่
อืม ทำไมอ่ะเขาทำอะไรให้อ่ะ
ก็ มัน หลายเรื่องอยู่นะพี่เรื่อง AirDrop เนี่ย ถามน้องๆก็ได้พี่น้องๆมันโดนนะผมไม่ได้โดน
มีความหลังเหรอ
ครับพี่มัน กับ อะไรนะใครร้านก็โดนใช่ไหม
ใช่พี่ใช่ร้านก็โดน
มันน้องมันโดนอะผมไม่ได้โดนกับตัวพี่
โดนอะไรบ้างอ่ะ
ไหนลองเล่าพี่แจ็คฟังหนิมึงโดนอะไรบ้างอะ พูดเลยใครที่โดนอะไรบ้างอะ
เออโดนอะไรมั่ง
ถ้าร้านที่โดนก็ปกติส่วนมากที่โดนเล่นก็คือเล่นกับแก๊งอื่นทุกแก๊งเขาก็จะเอาศพไว้ข้างในครับแต่ว่า UF จะเอาศพแค่21ขึ้นข้างบนบนอย่างเดียวครับที่ที่หมอหายากๆทุกรอบแล้วก็ทุกร้านนะครับ
อืม มีอะไร
ไม่พูดดิใครโดนอะใน airdrop อะกี่รอบอะมันก็โดนหลายรอบไม่ใช่หรอที่คุยกันอะ มันก็พูดให้เขาฟังดิ
airdrop ก็มี ตั้นเคยโดนโปโลเมสองครับหลายหลายรอบอยู่
ไอเฮิร์ตก็โดนด่าใน airdrop ด้วยนี่
เออใช่ที่หลุดด่า
มันก็เราก็ด่าเขากลับไม่ใช่เหรอ
เออไอเฮิร์ตด่าเขากลับด้วยเหรอ
ไอพี่เฮิร์ตมาละ
อ่ะ
ไอพี่เฮิร์ตเรื่องที่พี่โดนด่าเนี่ยดอกอะ
ไม่ได้ด่ากลับ แค่ต่างตักเตือนตักเตือน
หมายถึงว่าเราก็เคยด่าไม่ใช่เหรอ
เออเราเคยด่าไหม
ได้ยินไหมเลย
จริงธง
airdrop ก็ด่า
ไอ้มี่ด่าพี่
ชิงแลนด์
แต่เขาบอกเขาจะคุยกับมึงดีๆนะ มึงจะใส่เขาเลยเหรอ
ไม่แบบถ้าคุยดีผมว่าเขาคงคุยแล้วไหมพี่อันนี้เขาให้เรารอแบบจะ2 ชั่วโมงแล้วนะพี่
ไม่กูมันรอกูหรือเปล่าเพราะว่าตอนแรกมึงจะคุยกันอยู่แล้วนี่ แต่กู cast ไง
อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
เพราะว่า
เพราะปกติ
มันยืนรอจริงๆมันครบแล้วไงแต่กู cast เฉยเลยตอนจะคุยอะตอนมึงจะอ้าปากคุยกันอยู่แล้วมันจะปิดเพลงกันอยู่แล้ว กูก็ cast แล้วกูไม่เห็นใครเลย มีเรื่องกันมานานแล้วทำไมกูเพิ่งมารู้วะเนี่ย
โทรตอบสิ
น้องมันไม่กล้าบอกครับพี่
ไม่กล้าบอกเพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่า เพราะว่าเห็นเป็นแก๊งเพื่อนพี่ครับ
แก๊งเพื่อนกูก็ส่วนของเพื่อนกูดิมันไม่เกี่ยวกับกูดิ กูก็เคยบอกไปแล้วเนี่ยว่ามันไม่เกี่ยวนะว่า จะเป็นแก๊งใครหรือว่าอะไรยังไง ผิดก็คือผิดอ่ะ จะมาเหมารวมอย่างนี้ไม่ได้ดิมึงก็ไม่ต่างอะไรกับความคิดคนที่คนอื่นเขาคิดกันอ่ะ พอมึงไม่มาบอกกูมันก็ไปสะสมไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยจนวันหนึ่งเนี่ยมันก็สุดท้ายมันก็ต้องมาบอกกูอยู่ดี กูเคยพูดไปแล้วไม่ใช่เหรอว่าถ้ามีรอบหน้าก็คือเดี๋ยวกู พาไปใส่กับมันเลย ไม่ใช่เหรอวะ วันที่อยู่เลเบลกูก็คุยให้พวกมึงได้ยินนี่ได้ยินปะมึงไม่ได้ยินกันเหรอวันนั้นอะ มึงก็อยู่เนี่ยไอ้โทนี่
ครับ
เออแล้วมึงจะใช้ข้ออ้างนี้ได้ด้วยเหรอวะ เฮ้ยนี่กูว่าไม่ใช่แล้วมึงมานั่งบอกว่ามานั่งเกรงใจกูไม่ใช่แล้วอันเนี้ยมึงกลัวเขามากกว่าเว้ยอันเนี้ย กูบอกไปแล้วว่าถ้ามันมีอีกรอบนึงมึงก็จัดการได้เลยไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม กูพูดไปนะต่อหน้า UF แล้วก็มึงด้วยนะวันนั้นถ้าจะไม่ผิด
ใช่พี่ผมอยู่ครับ
ถ้ามึงบอกว่ามึงยอมได้ไหนก็ยอมแล้วมึงจะเอาเรื่องที่มึงยอมได้มาพูดทำเหี้ยอะไรใช่ไหม งั้นก็ไม่ต้องเอาเรื่องนี้มาพูด ถ้ามึงบอกว่าอะไรที่มันเล็กน้อยปล่อยผ่านถ้าปล่อยผ่านจริงมึงไม่หยิบมาพูดหรอก ไม่ใช่ว่ากูไม่เคยบอกกูพูดไปย้ำไปสองรอบแล้วมั้งเรื่องพวกนี้ว่าถ้ามีอีกอ่ะก็ อันนี้เลยบอกกูเลยเดี๋ยวกูพาไปกระทืบมัน แต่มึงเลือกที่จะไม่บอกเองซึ่งพอมึงบอกวันนี้มันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา แล้วมึงก็เอาลมจากที่มึงบอกว่าเล็กๆน้อยๆมารวมกับตรงนี้ทั้งที่มันคนละเรื่องกันอ่ะ
ได้พี่ ได้ครับ
กูก็เข้าใจหมดแหละทุกคนอ่ะ มันก็มีเหตุผลของมึงที่ไม่อยากจะพูดกัน เข้าใจว่ามึงเกรงใจอะไรเงี้ย ตามนั้นจะเอาไงก็คุยกันตัดสินใจกันเอา
ไม่ป้ามันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าคือแต่ก่อนอ่ะคือเราก็เคารพ UF เราให้เกียรติเขาเขาเป็นพี่เรา เราก็ให้เกียรติเคารพเขาแต่ว่า ตอนนี้ไอ้โทเหมือนมันโดนแบบ เรียกว่าอะไรอ่ะ โดนล้อหลอกอ่ะ มันก็เลยแบบ ว่าแบบ ยังไงนะโท
ฮะอะไรนะ
โดนไอ้เปียกมันล้อหลอกไม่ใช่หรอ
อืม
แต่ก่อนเราให้เกียรติเราให้อะไรเขาหมดอะเกียรติ ความเคารพใครรุ่นพี่เราก็เคารพเขาหมดอะ
ถ้าเรื่องล้อหลอกมันมีวันนี้อีกเรื่องหนึ่งล่าสุดเลยตอน ธนาคารรอบล่าสุดอะ ใครโดนต่อยวะไอพีทปะ
ใช่พี่ผมโดนต่อย
มึงโดน อะไรแบบนั้นมาแล้วทำไมมึงไม่ทำกลับอ่ะถ้ามึงบอกมึงไม่ได้กลัว มึงบอกมึงเกรงใจกู กลัวข้ามหน้าข้ามตากู แต่ที่มึงไปตีวาเลนไทน์เนี่ยต้นเดือนเนี่ยอย่างนี้เรียกว่าข้ามหน้าข้ามตาไหม อันนี้มึงยังไม่ต้องรอกูเลย แล้วกูด่ามึงไหมกูก็ไม่ได้ด่ามึงนะเรื่องเนี้ย มึงเข้าใจผิดประเด็นเปล่าเนี่ย ไม่ได้ว่าอะไรพวกมึงด้วยนะ
อุ้ยไอริกมันเข้า UF
ว่า
รูปกะโหลกอะไรมันวะมันเอากะโหลกมันมาโพสต์เหรอ
สวยละ เฮ้ยทำไมผมเดินไม่ได้วะใครก็ได้ช่วยผมที พี่แทงพี่แทงพี่
กูว่าเนี่ยกูยังงงอยู่ว่าสรุปว่ามึงเกรงใจกูหรือว่ามึงเฮียอะไรหรือว่ามึงยังไงมึงบอกว่าไว้หน้ากูเหรอเฮียอะไรสรุปแล้วยังไง
มาพี่
ทั้งที่มึงก็ตีกับวาเลนไทน์ได้เลยนี่แล้วมึงไม่พาน้องไปตีกับยูเอฟป่ะ ใช่ไหม
แต่ผมบอกน้องแล้วเพื่อนว่าถ้าเขาทำมาเราก็ทำกลับ
อืมแล้วก็เคยบอกไปแล้วด้วยว่ามึงจะกลัวทำไมอ่ะไอ้เหี้ยทำไมมึงโดนอะไรมาแล้วทำไมมึงต้องยอมอ่ะ กูพูดไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ
ไม่อันนี้มันเพิ่งโดนมาล่าสุดไงเพื่อนเพิ่งโดนแบบเมื่อกี้เลยไง
ก็ล่าสุดไง เนี่ยก็ล่าสุดเนี่ยล่าสุดกูพูดไปวันไหน วันที่เยอะมาแทงปล้นเราวันไหนเดือนที่แล้วใช่ไหม2 เดือนที่แล้วด้วยซ้ำ ลองไอ้นี่ใหม่ ว่ากูบอกอะไรไปบ้างแล้วไอ้เหี้ยไม่ใช่มามึนบอกว่า เฮ้ยเพื่อนพี่ครับน้องพี่ครับ ญาติพี่ครับปู่พี่ครับ มันแบบว่าเป็นปู่กูแล้วมึงจะกระทืบมันไม่ได้เหรอ ตัดสินใจเอา มีเวลาเดี๋ยวพรุ่งนี้ ทุ่มหนึ่งก่อนจะคุยมึงก็คุยกับน้องๆก่อนคุยกับในแก๊งก่อนคุยกับนี่ก่อน ส่วนเฮียลิกไปเข้าเยียพี่อะไรก็ มันมึงก็รู้อยู่ว่าจุดประสงค์มันเพราะอะไรมันแค่อยากเอาชนะเฉยๆมึงปล่อยโสมันไปเฮียเนี่ยถ้ามันเก่าจริงมันเอาแก๊งมันไม่แตกหรอก กูบอกให้ อย่าไปให้ค่าเยอะ
จริง
กูเคยคาดหวังกับมันไว้เยอะนะว่ามันจะแข็งกว่านี้ว่ามันจะแกร่งกว่านี้นะ แต่ลิกนี่ลิกตีทีเดียวลิกแตกเลยอ่ะโห
เอาพี่แจ็คพี่
อืม
พี่จะ แล้วพี่จะกลับไหม UF
ก็รอดูแล้วกันพรุ่งนี้ว่า ยังไง กูพูดไปแล้วไง นี่ยังให้คำตอบไม่ได้เพราะสล็อตของเขาก็มีลิกเข้าไปแทนแล้วไม่รู้ว่าจะมีที่ว่างหรือเปล่าอาจจะไม่มีก็ได้ ไม่ชัวร์เหมือนกันก็ต้องรอดู เพราะเท่าที่ไปคุยเนี่ยก็คือ มีว่างหนึ่งที่แต่ลิกเข้าไปแล้ว อันนี้ก็ไม่ชัวร์ละก็ต้องรอดูพรุ่งนี้ละว่าจะเกิดอะไรขึ้น
แล้วถ้าเขาเอาคนออกให้ป้าจะกลับไปไหมเนี่ย
ผมอาจจะไม่ได้อยู่กับพี่นานนะพี่แต่ว่าที่นี่ก็ อยู่กับพี่สนุก อยู่กับพี่สนุกมากกว่าเอางี้ดีกว่าพี่
บางทีเพื่อนมันก็มีอยู่อย่างหนึ่งอะเพื่อนกฎมาเฟียข้อที่7อะเพื่อน เหลี่ยมได้เหลี่ยมอะ
ผมเพิ่งมาอยู่แก๊งนี้ครั้งแรกผมมองว่ามันเป็นบ้านนะพี่ที่เนี่ยครอบครัวผมอะ